สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีนะครับที่ สนใจยินดีนะที่ให้ความสนใจ แนวทางการย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง โดยใช้หนอนแมลงวันลาย ระยะไม่เกิน1 เดือนครับบ่อนี้
ใกล้แล้วเลิกอาหารแล้วใกล้มันได้เลย
เกือบจะออกอาหารแล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ออกมาแล้วตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มตัวนี้เพิ่งเริ่ม นี่ก็เพิ่งเริ่ม ส่วนตรงนี้คือ
รอนิ่งใกล้ไปแล้วใกล้บ่บิน
รอบิน
นู้นยาวเต็มเลย
บ่อบินหรือยังตอนนี้บินแล้ว มีบินไหมมี
นี่
เอาลืมสวัสดีครับพิมพ์ส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ จะเอาไปบ่อบินไปไหนครับเนี่ย
นี่แค่2-3 วันให้มันนิ่ง
บริเวณนี้เราเลี้ยงหนอนไว้เยอะมันก็เลยเวลาเราไปล่อ หนอนตรงในเล้าไก่เราก็เอาขี้หนอนเข้าไปใส่กับขี้ไก่ ก็ทำให้หนอนมันคิดว่าตรงนั้นมีหนอนอยู่ ก็เลยไปวางไข่วางอะไรในกองขี้ไก่ใช่ไหม แล้วหนอนก็กินกองขี้ไก่แล้วก็กลายมาเป็นอะไรอาหารไก่
ไก่
นั่นก็คือเราก็ทำเป็นกองเป็นกองในกองเล้าไก่ก็เป็นไอเดียใช่ไหม ว่าใครจะทำก็ได้ไม่ทำได้ ถ้ามีวิธีก็ลองทำดู อาจจะเอาอาหารไปใส่เพิ่มก็ได้ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าบริเวณนี้เรา มันมีกลิ่นของแมลงพวกนี้เยอะใช่ไหมเราก็เลย ส่วนหนึ่งเราก็เลยแบบลองล่อแบบนั้นดูเป็นไอเดียเผื่อใครสนใจที่จะ
เดี๋ยวอีกหลายมันยังไม่ออก
นำไปปฏิบัติ เยอะไหม
เยอะเอาไปร่อนอีกทีหนึ่ง
เยอะนะ เยอะนี่หนอนหรือคน
ร้อนคนแค่เดียว
อ๋อหนอนนะคนไม่เยอะเหรอ
คนแค่คนเดียว
อ๋อคนแค่คนเดียวอ๋อ
นี่เดียวไม่ใช่
อ๋อใส่แล้ว
ครับ
เอาอะไรใส่ครับ
อยู่ที่ไก่ด้วยนะ
อ๋อเอามาจากไหนครับ
เอามาจากคนด้วย
ขี้ไก่
ที่ไก่ที่ว่าผมเอาเนี่ยไปเลาะไปปุ๊บไก่กินหนอนเสร็จก็เอาผักเอาอะไรไปด้วยเลย
อ๋อไก่กินหนอนเสร็จก็กลายเป็นขี้หนอน
ที่แล้วก็มาจากนู้น
ปนขี้ไก่แล้วก็มาใส่นี่อ๋อให้ไส้เดือนเข้าใช่ไหมเสร็จแล้วก็กลายเป็นขี้ไส้เดือนและตัวไส้เดือนแล้วก็ขยายออก
ครับ ที่เดือน เนี่ยเห็นไหมล่ะใกล้มันจะใกล้ปุ๊บขึ้นมานะ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าขยายฝั่งนู้นก็ยังมีที่ว่างให้ได้ใส่อยู่
ยังเราว่างเดี๋ยวเอาที่นี่
แต่ตรงนี้ถ้าเกิดเยอะเราต้องย้ายฝั่งนี้ออกก่อนถูกไหม
ครับ
แต่เราต้องให้ไส้เดือนไปฝั่งนู้นก่อน นี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เราเลี้ยงไปด้วยกันเราไปดูบ่อ เปิดดูบ่อนั้น ห้องอะไรนะห้องนักบิน โอ้เสียงนักบินเพียบเลยนะ นี่นักบินเริ่มออกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
ออกข้างล่างนี่จะเก็บแล้วนะ
เก็บเริ่มเก็บรอยนั่นรอมาคนให้อาเราช่วย
เอาแล้วอันนี้สเปรย์ยังไงสเปรย์หมอกยัง
ฉีดไหมล่ะ ฉีดแล้วผมที่เอานี่เดี๋ยวไข่ออกแล้วเดี๋ยวนี่เข้าไปนี่น่ะ
โอ้เดี๋ยวไปดูนักบินฝั่งนู้นนี่
นี่เดี๋ยว
นี่ห้องนักบินครับ หลังคาถ้าจะทำเป็นใสๆก็ดีเหมือนกันนะแสงส่องนะ แต่ประมาณนี้ก็
มันไม่ใช่อย่างเงี้ยพอดีอันนี้นะ อันนี้มันถูกแล้วพอแดดมาส่องตรงนี้
อ๋อแดดส่องตอนเช้าพอดี
พอดีเลย
ก็ยังได้แดดอยู่
ครับ
นี่ถ้าเกิดไม่ได้แดดต้องทำหลังคาใสนะเพื่อให้แดดส่องข้างบน
ใต้แดด ใต้แดดเนี่ยส่อง
ก็ได้อยู่นี่
ครับ
นี่ห้องนักบิน นี่นักบินอยู่ในนั้น แล้วก็นู่นนี่มุมนู้นเยอะเต็มเลย นู่นก็มันไข่ใช่ไหม
ครับ
ไข่ในไม้นั่นนะ
ครับ
โอเคแล้วก็
ไปสั่งเลยตอนนี้อ่ะ50 กว่ากรัมอ่ะได้สบายเลย
อุ้ยอย่าพึ่งสิ
ก็ พูดตอนด้วยเยอะไปหน่อย
อ๋อก็คือ
เต็มเลยที่นี่ไป
มีไข่แต่ว่า
เรายังไม่ถ่ายเก็บไว้ก่อนครับ
เราเก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้อะไรนะสืบเผ่าพันธุ์
10 กว่าพัน
สืบเผ่าพันธุ์แล้วเจ้าของมีพันธุ์ยัง
เจ้าของไม่มีพัน
อ๋อทำไมอ่ะไม่สืบเผ่าพันธุ์ไว้เหรอ
ยัง
เอ้านี่ประกาศหาแม่พันธุ์เหรอ
ไม่
ไปถ่ายน้ำมันเครื่องยัง
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่อยากไปไหนแล้ว
อ๋อไม่อยากไปไหนนี่ โอเคแล้วก็อันนี้ เนาะก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ก็คือจากตรงนี้ก็เป็นไข่ใช่ไหมไข่ในไม้แล้วก็ไข่แล้วก็เอาไม้นั้นไปวางในบ่อ แล้วในบ่อก็เป็น ตัวเล็กก็เป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นดักแด้
ที่ถ่าย ที่ถ่ายมาให้ดูครับเลย
แล้วก็ไต่ออกมา
ครับ
แล้วก็เอาตัว ดักแด้มาใส่ในนี้ใช่ไหมนี่ในนี้ใส่ในนี้ นี่ไง เอาดักแด้มาใส่ในนี้ นี่ในนี้
ยังออกจะไม่หมดเลยเนี่ยเอาออกครับ
ใช่ไหมเอามาใส่ในนี้นี่ในนี้ แล้วพอเอาใส่ในนี้ปุ๊บก็บินใช่ไหม
บิน
บินก็ไข่ก็วนอย่างเงี้ย ก็ทำเล่นๆอยู่อย่างนี้วนไปวนมาแล้วก็ไม่เอาไปทำอะไรเลยเหรอ
ไปให้ไก่
อ๋อก็แบ่งไปให้ไก่บ้างใช่ไหม
ครับ
แบ่งไปให้ไก่บ้าง โอเคแล้วบ่อนู้นคืออะไรอ่ะ ดักแด้เนี่ย
ดักแด้
ไอ้ไม่ใช่ไอ้เปลือกสิ
เปียกเปียก
ไม่ใช่ดักแด้หรอกเปลือก นี่ไงเปลือกมัน เปลือกมันนี่เปลือกมัน
ทีนี้เริ่มออกแล้วเนี่ย
เป็นไงลองจับโยนขึ้นมากลางอากาศเนี่ยอ้าวชิงโชคบิงโก้
เจ็ดวันแล้ว
นี่ไงนี่เปลือกมัน ไม่ใช่เปลือกมันหรอกเปลือกหนอน
เปียกนอน
เปลือกหนอนโอเคครับเอาพี่บุญทรง ขอบคุณนะครับพี่บุญทรงครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ